สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีหลังปีใหม่ด้วย ก็ไม่ค่อยได้ มามาถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ได้กลับมาบ้านช่วงเย็นของวันศุกร์ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะ เดี๋ยวพามาชมระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านนะ ที่ ใช้งานอยู่ ก็ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นว่าผมใช้ระบบอะไรอยู่ ตอนนี้ก็เป็นระบบ off grid นะฮะ สี่สิบแปด โวลต์ สี่พัน วัตต์ ใช้กับแบตลิเธียม หนึ่งร้อย แอมป์นะฮะ เดี๋ยวพามาชม กันเลย อ๋อ แล้วสำหรับโหลดที่ใช้งานอยู่ก็เป็นประจำก็มี พัดลมหลอดไฟ แล้วก็ ตู้เย็น มีเครื่องซักผ้า ประมาณนี้ฮะ เพราะว่าปั๊มน้ำได้ถอดออกไปเนื่องจากแผงรับแดดไม่ได้ มันจะโดนเงาเสาไฟฟ้าเนี่ย เสาไฟฟ้าตัวเนี้ย ต้น ต้นนั้นนะ เสาไฟฟ้าบัง จะให้ แสงได้เต็มที่ก็ประมาณเที่ยง เที่ยงตรง ชาร์จไปถึงบ่ายสามนะ ผมก็ได้ใส่ เอ ที เอส ไว้เพื่อ อ่า เอาไว้สลับไฟนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมพาดูข้างในก่อนนะครับ ภายในตู้ ครับ ภายในตู้ เอ่อ เดี๋ยวพามาดูมิเตอร์ที่วัดได้ครับ ก็ประมาณ หกสิบเอ็ด หน่วยนะ ที่ผลิตได้ อันนี้ก็ จับ ฝั่งโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะ ไม่ได้นับของ เอ ที เอส สลับไปไฟบ้าน ลักษณะบอร์ดก็เป็นแบบนี้ครับ Pure Sine Wave สี่สิบแปด โวลต์ หม้อแปลงเทอรอยด์ สี่พัน วัตต์ ใส่ เอ ที เอส ให้ฮะ มีต่อเบรกเกอร์เบรกเกอร์ กันฟ้าผ่า กันฟ้าผ่ายังไม่ต่อสายดินนะ อันนี้ยังไม่ได้ทำ อ่า มี ชิโนไทเมอร์ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟิวส์ของ แผงครับ ก็ใส่ตาม ตามมาตรฐานทุกอย่างฮะ แต่อาจจะประกอบยังไม่เรียบร้อย ขาดกราว ล็อกดินฮะ ผลิตไฟไป หกสิบเอ็ด หน่วย โดยประมาณครับ เดือนกว่าๆ ก็รันยาวๆครับ ยังไม่ได้ค่อยสลับไฟบ้านเท่าไหร่ เพราะว่าตั้งแต่ถอดปั๊มน้ำออกก็คือ บอร์ดนี่ก็รันตลอดครับ ก็พัดลมนี่ก็จะช่วยระบายความร้อนของ ตัวบอร์ดนะ ตัวนี้ เป่าออกมาแล้วก็จะมีตัวนี้ช่วยช่วยดูดออกมา อ่ะ อันนี้ก็จะทำงานตลอด ช่วงที่ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ตัวนี้ผลิตไฟตัวนี้ก็จะทำงานต่อครับ ถ้าตัวนี้สลับไปไฟบ้านบอร์ด บอร์ดก็ไม่ได้ทำงานพัดลมก็จะหยุดนะ ก็ดีไซน์ไว้ประมาณนี้ครับ ส่วน เอ ที เอส ก็ เปิดไว้ตลอดนะ เปิดไปตลอดครับ ยังจำเป็นต้องต้องใช้อยู่ เผื่อวันไหนแดดหุบแดด ฟ้าครึ้มแดดไม่พอก็ยังได้อาศัยอยู่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตู้เย็นจะไม่มีไฟเลี้ยงอ่าเดี๋ยวผมพาดูข้างล่างฮะ อันนี้ก็ไฟสถานะของ ฝั่งโซลาร์เซลล์ครับ ถ้าไฟนี้ดับก็แสดงว่าสลับเป็นไฟบ้าน ว่าจะต่อแรม มาเพิ่ม อีกหนึ่งดวงก็ยังไม่ได้ต่อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กลับบ้าน โอเคครับ อันนี้ส่วนนี้ก็ด้านในนะฮะ ด้านในก็ ผมลืม <laughs> ลืมไฟฉายไว้นี่เอง ครับ ด้านในก็จะมี charger นะฮะนะตอนนี้ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นนะฮะ มีไฟมา ศูนย์จุดสอง แอมป์ อันนี้ก็เป็น terminal เอาไปใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นแบตเอ่อแบตเตอรี่ลิเธียมของหัวเว่ยนะ สี่สิบแปดโวลต์ร้อยแอมป์เป็นโมดูล มือสองคัดเกรดมา แล้วก็โมใส่ บี เอ็ม เอส ฮะ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็จะดีหน่อยครับ ก็จะสามารถดูผ่าน แอปพลิเคชันได้ แอปพลิเคชัน เจ เค ใช้บลูทูธนะ อันนี้ผมต่อเอ่อ ตัวสามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้ แต่ว่ายังไม่ค่อยดีฮะ ยังต้องปรับปรุงอยู่ เดี๋ยวให้ ทาง ผู้เขียนฮะเขาปรับปรุงให้อยู่ เดี๋ยวถ้ายังไงจะให้ลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ แบตก็ ผมก็จะตั้ง ให้มัน เขาเรียกค่าอะไรครับ ค่า ดี โอ ดี ครับ Deep of Discharge ก็คือดึงไฟออกไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ของแบตลิเธียม ก็จะไม่ได้ดึงเยอะ บางคนเขาก็ดึง แปดสิบ บางคนก็ดึง ห้าสิบ บางคนก็ดึง สี่สิบ แล้ว แล้วแต่ความ ต้องการใช้ไฟของแต่ละบุคคลนะไม่เท่ากันนะฮะ ผมก็จะดึงแค่ประมาณ สี่สิบหก โวลต์ครับ ถ้าเป็นโวลต์ตัวนี้ ผมตั้งไว้ สี่สิบหก นะ อ่า ถ้า สี่สิบหก ก็คือตัดนะครับ แล้วก็ไปต่ออีกที ก็ สาม สามโวลต์ ก็เป็น สี่สิบเก้า ครับ ก็คือตัด สี่สิบหก ต่อ สี่สิบเก้า เฉลี่ยมา เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ อ่า ดึงโหลดไป ดึงไปใช้ให้โหลดอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคืน แล้วก็จะเหลือ อ่า เลี้ยงระบบแบต เลี้ยงเซลล์ของมันเองอ่ะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะดึงลงลึกกว่านี้อีกก็ได้นะฮะ ผมเคยดึงนะ เจ็ดสิบ ผมเคยดึง แต่ว่า ผมว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องดึงลงไปลึกขนาดนั้นนะ เพราะเราก็มีไฟบ้านอยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขูดแบตเตอรี่อะไรลึกขนาดนั้นนะ ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังพอดีฮะ จะได้ถนอมแบตไปด้วย นะครับผม นี่ด้านหน้าก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ ถ้าปิดตรงนี้ก็สลับเป็นไฟบ้านเลย อันนี้ควบคุมด้วยมือก็ได้ หรือถ้าเราไม่ควบคุมด้วยมือ เมื่อมันต่ำตัดมันก็ off อัตโนมัติอยู่แล้วฮะ อันนี้ก็แสดงสถานะแบตเตอรี่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้า ถ้ามันเต็มจริงๆ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้เซตไว้ที่ สิบ สิบหก เซลล์ฮะ ผม โมดูลของ แบตเตอรี่ตัวนี้มันมีแค่ สิบห้า เซลล์นะฮะ มันไม่ได้เซตเป็น สิบหก เซลล์ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันขาดไปเซลล์หนึ่ง จริงๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือเช็คในแอปนี่เต็มแล้วนะ ครับ อันนี้ก็พัดลมระบายอากาศครับ ตัวข้างในเป่านะครับ ตัวนี้ดูดออก คือก็อากาศก็จะโฟลว์ตลอด เพราะว่า นี่รันมาตลอดเลยนะฮะ ประมาณ หนึ่งเดือนนี่สลับประมาณสองครั้งเองนะฮะ ช่วงที่ไม่มีแดด ที่นั้นก็ทำงานยาวเลยฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันนี้ก็รันยาว ครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เท่าที่ใช้งานมา ผมก็เปลี่ยนแค่พัดลมสองตัวนี้ที่ที่เคย บอกใน อี พี ก่อนๆว่ามันเคยเสีย ไป ก็ซื้อตัวใหม่มาทดแทนแล้ว คือสองตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามันมันยังเสียอีก ผมจะใช้พัดลม เอ ซี ละ อันนี้มันเป็นพัดลม ดี ซี นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ผมใช้สองตัวต่ออนุกรมกัน แล้วก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใส่ สามารถใช้ได้ครับ ต่อขนาน เอ่อ ต่ออนุกรมกันให้เป็นระบบ สี่สิบแปด ใช้กับระบบนี้ได้ ครับผม ก็พามาชม มาอัปเดตครับ ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ยังไม่พบเจอปัญหาใดๆ เอ่อ ผลิตไฟไปได้ก็ หกสิบ หน่วย อ่ะ ตีไป หกสิบ หน่วย เดือน เดือนหนึ่งกับอีก หนึ่งสัปดาห์นะฮะ ก็ลดค่าไฟไปได้ประมาณ หกห้า สามสิบ อ่ะ ตีไป สามร้อย บาท แต่ก็ลงทุนไปเยอะ <laughs> เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนยังไงไม่รู้ ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตดีๆ ผมก็จะ ค่อยมาปรับปรุงอีกทีหนึ่ง ในระหว่างนี้เราก็ใช้ไปก่อน ครับ อันนี้ก็ใช้กับ ระบบ ยี่สิบสี่ แผงอมอร์ฟัส พอดีมีระบบ ยี่สิบสี่ เดิมอยู่แล้วครับ ก็เลยเอามาต่อกับแผงอมอร์ฟัสที่เหลืออยู่แผงหนึ่ง ชาร์จเลี้ยงแบตให้มันเต็ม กลางคืนก็เปิดไฟนิดๆหน่อยๆครับ โดยภาพรวมก็คือต้องการชาร์จแบตให้มันเต็ม ครับผม โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ